หนึ่งเคล็ดลับในการทำงานของเรานะครับผมคือ shortcut นะครับซึ่งวิธีการทำ shortcut เนี่ยครับ มันจะช่วยให้เราอำนวยความสะดวกในการส่งข้อมูลหากับทางลูกค้าหรือว่าคนที่ติดต่อกับเราได้ง่ายขึ้นนะครับอันดับแรกนะครับผมเนื่องจากตัวคีย์บอร์ดของตัว Samsung เนี่ยครับ หรือว่ามือถือ Android ทุกเครื่องนะครับมันจะไม่มี shortcut รองรับนะครับดังนั้นนะสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนะครับก็คือต้องหาตัวช่วยก่อนนะครับตัวช่วยของเราก็คือตัว9420 9420 คีย์บอร์ดนะครับผม โอเคนะครับในกรณีนี้เนี่ยครับตัวนี้นะฮะคือตัว 9420 คีย์บอร์ดนะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะก็ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยนะครับกรณีนี้คือผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะไปอยู่ในส่วนของ Setting นะครับคีย์บอร์ด ภาษาและการใส่ข้อมูลนะครับก็จะเป็นคีย์บอร์ดอยู่ตรงนี้ นะครับผม ตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยส่วนที่เราจะ set shortcut ขึ้นมาเนี่ยครับมันจะอยู่ในส่วนของ นะครับ Advanced Option นะครับ แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างเลย My Key Setting นะครับ My Key Setting นะฮะตัวนี้ก็จะมี ข้อความที่เราสามารถที่จะเพิ่มเข้าไป นะครับ A1 A2 A3 A4 A5 นะครับหรือว่าเป็นคีย์อื่นๆนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำ shortcut ในกรณีนี้คือผมมีการใส่ shortcut ของผมลงไปแล้วนะครับผมก็จะมีวิธีการสั่งซื้อลูกค้าเอ่ยนะฮะหรือว่า ข้อความเนี่ยอยู่ที่ว่าเราอยากจะใส่ยังไงนะฮะอย่างเช่นตรงนี้ C นะครับผมสวัสดีครับผมบอยวัชภูมินะฮะไม่ทราบว่าสนใจเรื่องไหนฮะก็จะสามารถส่งข้อมูลหาลูกค้าได้ไวขึ้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่มันสมบูรณ์แล้วแต่ผมพาไปดูวิธีการใช้งานแบบสไตล์ผมดีกว่านะครับคร่าวๆนะครับผมจะไม่เข้ามาที่ตัวนี้นะครับผมพาไปที่ไลน์เลยครับ นะฮะโอเคนะครับผมหาคนที่จะส่งข้อมูลให้ก่อนนะครับผม ส่งหาตัวเองแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่นนะครับโอเคกลุ่มของผมเองนะฮะวิธีการนะครับพอเราคลิกตรงนี้นะฮะดั้งเดิมของมันเนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดที่เราถนัดในการใช้งานนะครับผม วิธีการดึง 9240 มาใช้งานนะครับเราเลื่อนลงมาเลยครับ จะมีวิธีการเลือกป้อนคีย์บอร์ดนะครับ ก็เลือกเป็น 9420 นะครับเห็นไหมฮะหน้าตาของตัวเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้มันจะแตกต่างเวลากดเนี่ยผมเองอาจจะไม่ถนัดนะครับอย่างเงี้ยฮะไม่ค่อยถนัดนะครับผมเองก็ใช้แค่กรณีฉุกเฉินหรือว่า shortcut อย่างเดียวผมก็กดที่ปุ่มนี้นะฮะเป็นรูปคีย์บอร์ดนะครับ กดค้างนะครับโทษทีนะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขขึ้นมาเช่นนี้ฮะผมส่งข้อความไปแล้วนะครับ นะ กดค้างอีกทีนึง A2 มาแล้วผมก็ส่งได้เลยนะครับกดค้างอีกทีนึง A3 นะครับ ง่ายไหมครับนะฮะง่ายครับที่จริงง่ายอยู่แล้วนะครับผมลองดูวิธีการตั้งผ่านตัวนี้นะครับ กดปุ่มฟันเฟืองตัวนี้ครับเป็นวิธีการเข้าไปที่นะครับเมนูทางลัดเช่นเดียวกัน Advanced Option นะครับแล้วก็ My Key Setting นะครับข้อความตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นข้อความแบบไหนก็ได้นะครับอย่างเช่น ขอบคุณครับนะฮะ อันนี้เพิ่มเลข6เข้าไป666นะฮะ อย่างเงี้ยครับผมก็จำไว้นะฮะว่าผมกรอกที่ตัว C2 นะครับผม ผมก็กลับไปใช้เลยนะครับ กด C2 นะฮะมี666เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับกรณีเราใช้งานจริงๆถ้าเกิดเป็นสคริปต์ที่ตอบลูกค้าเนี่ยครับเราสามารถกดแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยอย่าง BBB นี่ฮะเราสามารถที่จะเนี่ยส่งสคริปต์ไปให้ลูกค้าอ่านแล้วเขาบอกราคาอะไรเรียบร้อยเลยตามด้วยสติกเกอร์ อะไรทำนองนี้นะครับ คิดว่าทุกท่านน่าจะพอเห็นภาพการใช้งาน shortcut นะครับอีกหนึ่งเคล็ดลับในการทำงานของเรานะครับผมเชื่อว่าจะช่วยให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นเช่นเดียวกันครับผม